สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เลขเบิ้ลเพียบ สถิติหวยออกวันเสาร์ คนรักโชคเจอเลขเบิ้ลกับเลขเด็ดออกซ้ำ2 งวด หวยออกวันเสาร์ คนเก็บสถิติพาส่องย้อนหลัง 5 ปี พบเลขท้าย 2 ตัว หลายงวดออกเลขเบิ้ล แถมเจอเลขเด็ด 46 ออกซ้ำมาแล้ว 2 งวด วันเสาร์ 1 สิงหาคม 2563 รางวัลที่ 1 คือ 569 391 เลขท้าย 2 ตัว 92 เลขหน้า 3 ตัว 575 931 เลขท้าย 3 ตัว 578 809 วันเสาร์ 1 พฤษภาคม 2563 รางวัลที่ 1 คือ 051 095 เลขท้าย 2 ตัว 22 เลขหน้า 3 ตัว 430 285 เลขท้าย 3 ตัว 191 364 เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 รางวัลที่ 1 คือ 589 227 เลขท้าย 2 ตัว 06 เลขหน้า 3 ตัว 259 552 เลขท้าย 3 ตัว 375 927 เสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2562 รางวัลที่ 1 คือ 017 223 เลขท้าย 2 ตัวคือ 32 เลขหน้า 3 ตัว คือ 164 640 เลขท้าย 3 ตัว 085 194 เสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2562 รางวัลที่ 1 คือ 516 461 เลขท้าย 2 ตัว 46 เลขหน้า 3 ตัว 589 713 เลขท้าย 3 ตัว 560 215 เสาร์ที่ 16 มีนาคม 2562 รางวัลที่ 1 คือ 724 628 เลขท้าย 2 ตัว 64 เลขหน้า 3 ตัว 883 148 เลขท้าย 3 ตัว 877 154 เสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 รางวัลที่ 1 คือ 074 824 เลขท้าย 2 ตัว 56 เลขหน้า 3 ตัว 881 910 เลขท้าย 3 ตัว 879 612 เสาร์ที่ 1 ธันวาคม 2561 รางวัลที่ 1 คือ 021 840 เลขท้าย 2 ตัว 67 เลขหน้า 3 ตัว 045 307 เลขท้าย 3 ตัว 988 561 เสาร์ที่ 1 กันยายน 2561 รางวัลที่ 1 คือ 734 510 เลขท้าย 2 ตัว 26 เลขหน้า 3 ตัว 512 464 เลขท้าย 3 ตัว 202 097 เสาร์ที่ 16 มิถุนายน 2561 รางวัลที่ 1 คือ 223 131 เลขท้าย 2 ตัวคือ 46 เลขหน้า 3 ตัว 432 507 เลขท้าย 3 ตัว 132 868 เสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2560 รางวัลที่ 1 คือ 911 234 เลขท้าย 2 ตัว 98 เลขหน้า 3 ตัว 495 373 เลขท้าย 3 ตัว 953 504 เสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2560 รางวัลที่ 1 คือ 955 596 เลขท้าย 2 ตัว 89 เลขหน้า 3 ตัว 616 836 เลขท้าย 3 ตัว 290 938 เสาร์ที่ 16 กันยายน 2560 รางวัลที่ 1 คือ 170 143 เลขท้าย 2 ตัว 71 เลขหน้า 3 ตัว 172 647 เลขท้าย 3 ตัว 340 388 เสาร์ที่ 1 กรกฎาคม 2560 รางวัลที่ 1 คือ 112 360 เลขท้าย 2 ตัว 26 เลขหน้า 3 ตัว 226 489 เลขท้าย 3 ตัว 688 005 เสาร์ที่ 1 เมษายน 2560 รางวัลที่ 1 คือ 392 785 เลขท้าย 2 ตัว 80 เลขหน้า 3 ตัว 057 020 เลขท้าย 3 ตัว 500 709 เสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2559 รางวัลที่ 1 คือ 887 102 เลขท้าย 2 ตัว 33 เลขหน้า 3 ตัว 280 194 เลขท้าย 3 ตัว 458 017 เสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2559 รางวัลที่ 1 คือ 449 764 เลขท้าย 2 ตัว 55 เลขหน้า 3 ตัว 734 552 เลขท้าย 3 ตัว 295 158 เสาร์ที่ 16 เมษายน 2559 รางวัลที่ 1 คือ 221 609 เลขท้าย 2 ตัว 87 เลขหน้า 3 ตัว 228 008 เลขท้าย 3 ตัว 507 523 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ